สวัสดีครับ ผมชื่อวรชิตนะครับ เป็นผู้ปกครองของนักเรียนม.1 นะครับ โรงเรียนสัมมาสิกขาปฐมโสตวันนี้ก็มาเข้าค่ายผู้ปกครองนะครับ กับน้องๆด้วย ก็มีตั้งแต่เด็กม.1 ถึงม.6 นะครับ แล้วก็มีค่าย แพทย์วิถีธรรมนะครับ ที่มาร่วมในการจัดกิจกรรมให้กับเด็กๆของโรงเรียนปฐมโสตด้วยนะครับ ก็วันนี้ได้รับความรู้นะครับจาก กลุ่มจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมก็หลายเรื่องมากนะครับ อย่างที่พอจะพอสรุปได้ก็คือจะเรื่องของการทานอาหารปรับสมดุลนะครับ การ ทานอาหารตามลำดับก่อนหลัง การย่อยนะครับ ตามลำดับการย่อย จะเป็นเรื่องของยา 9 เม็ดนะครับ ที่ หมอเขียวนะครับ ซึ่งเป็น ผู้นำของในกลุ่มแพทย์วิถีธรรมนะครับ ได้มีการสอนกันเอาไว้ว่าทำอะไรบ้าง ผมก็บางเรื่องผมก็เพิ่งมารู้ที่นี่ก็มีนะครับ หลายเรื่องอยู่ที่จะได้รับความรู้นะครับ เหมือนกับว่า เราทุกคนน่ะก็เคยแบบ ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพก็จริง แต่ว่าบางคนอาจจะมี มันเป็นองค์ความรู้ที่กว้างมากครับ การดูแลตัวเองเนี้ยอย่างผมก็ไม่ใช่ว่าเราปล่อยปละละเลยเลยสุขภาพ แต่ว่าก็ยังมี บางข้อที่เราไม่ทราบก็ได้มาทราบที่นี่หลายอย่างเหมือนกันครับ ที่ผม มองไว้ว่าผมทำได้แน่ๆเลยก็คือจะใช้ยาเม็ดแรกก็คือจะเป็นเรื่องของน้ำสมุนไพรนะครับ ฤทธิ์เย็นที่เป็น น้ำยานาง น้ำใบเตยอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าที่บ้านเนี่ยก็จะมีใบเตยอยู่ ยานางก็มีก็เดี๋ยวจะลองทำนะครับ เพราะว่าผมก็เป็นคน ธาตุร้อนเนี่ยเป็นคนค่อนข้างจะขี้ร้อนเหมือนกันนะครับ ก็จะเอามาใช้ แล้วก็จะได้เอาแล้วก็ ในเรื่องของยาน่าจะเม็ดที่4มั้งครับ เม็ดที่4ที่ว่าแช่เท้านะครับ ยาเม็ดที่4ก็จะมีการแช่เท้าแช่มือก็จะใช้กากของ สมุนไพรที่เราทำน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นไปแล้วก็จะเอามาช่วย ซึ่งช่วงนี้ร้อนมากที่กรุงเทพผมเป็นคนกรุงเทพ ก็จะร้อนมากเลยก็จะได้ตรงนี้ไปช่วย แล้วก็เรื่องการทาน อาหารนะครับ ก็ แต่ก่อนก็ไม่รู้ว่าจะต้องทานผลไม้ก่อน ก็คือเราก็จะทานเหมือนคนทั่วไปก็คือกินทานข้าวก่อนแล้วค่อยตามด้วยขนมตามด้วยผลไม้ แต่ตอนนี้ก็ทราบแล้วว่าควรจะกินตามลำดับการย่อยของร่างกายนะครับ ตอน มีการสาธิตมีอะไรก็ได้ ตอนทำกัวซาครับ ก็ได้มีลองอยู่เอาน้ำมันเขียวหยดที่กลาง กึ่งกลางของศีรษะนะครับ แล้วก็นวดนวดโอ้เย็นมากเลยครับเดี๋ยวผม จะต้องไปหาซื้อน้ำมันเขียวเอามาไว้ใช้แล้ว ผมว่ามันรู้สึกดีมากเลยครับ เย็นมากเลย แล้วก็เรื่องของน้ำสกัดยานางที่เป็นฤทธิ์เย็น แล้วก็เอาสเปรย์ใส่หน้า ผมว่าดีกว่าน้ำแร่นะครับ อย่างเช่น เรารู้เรื่องของสมุนไพรเงี้ยเราก็ จะได้ไม่ต้องไปพึ่งหมออย่างเดียวนะครับ อย่าง ถ้าเรามีปัญหาเรื่องผิวหน้าเรื่องสิวเรื่องอะไรเงี้ยเราก็สามารถใช้ตัวยาสมุนไพร ในตัวยาเม็ดที่5ได้นะครับในการเอาไปพอกนะครับใช้ถ่านใช้ดินสอพองซึ่งมันเป็นของที่แบบเราหาได้ตามทั่วไปอยู่แล้วเงี้ยเราก็สามารถเอามา ทำได้ดูแลตัวเองได้นะครับก็ อยากให้แบบ เปิดใจให้กว้างนะครับอย่าลืมว่า เรามีภูมิปัญญานะครับเรา สมัยก่อนเราก็ไม่ได้มีแพทย์แผนปัจจุบันนะครับเราก็อยู่กันมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย อยู่กันมาเป็นร้อยๆปีเราก็รักษาของเรากันมาแบบนี้ได้นะครับไม่ได้หมายความว่าของตะวันตกเขาไม่ดีนะครับ แต่ของเราก็มีถ้าเราสามารถพึ่งพาตัวเองได้โดยไม่ต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะครับเราก็ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายของตัวเรานะครับ เราก็ดูแลตัวเองเราเองได้แล้วก็ลดภาระของ หมอของพยาบาลลงได้ด้วยเราก็ไม่ต้องเครียดด้วยพยาบาลหมอเขาก็ไม่ต้องเครียดแต่ถ้าเราได้มาศึกษาในเรื่องของ แพทย์วิถีธรรมในเรื่องของศาสตร์การดูแลตัวเองเนี่ยพวกยา9เม็ดอะไรที่ ท่านหมอเขียวได้สั่งและได้สอนเอาไว้เนี่ยก็จะเป็นการดีที่เราจะช่วยลดภาระทั้งตัวเราเองและก็ลดภาระของบุคลากรทางการแพทย์ด้วยครับ